ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเส้น พ่อทองแลคนเดิม กสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภนำปู่พญาเต่า เพราะว่างวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ปู่พญาเต่าให้โชคลาภ เลขธูปที่มาขอโชคลาภนำปู่พญาเต่าจุดได้ 379 เข้าสองโตเต็มๆ เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ เพราะว่าปู่พญาเต่าให้เทิงเลขหางประทัด พร้อมทั้งเลขธูป เลขหางประทัดที่มาจุดโค้งสุดท้ายก็ถือว่าเข้านะครับ เพราะว่าเลขหางประทัดได้ 349 27 มี 7 มี 9 นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ไปพ้อทีมงานเฮากัน แล้วก็เข้าไปสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่พญาเต่า โอเคเนาะครับ นะครับ วันนี้ก็นำรถหนุ่มอาร์มมาเหมือนเดิมนะครับ เลขเขานะครับ เลขทะเบียนรถหนุ่มอาร์มเนี่ย นี่นะครับ มี 81719 นะครับ เข้านะครับท่านผู้ชม
เป็นหมู่หมู่เจ้า
79 ไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
เดี๋ยวเฮาไปขอเพิ่น งวดที่ผ่านมาเข้าๆ
เข้าเต็ม
ถล่มทลายครับ สวัสดีครับ
เอาสาด ลืมสาดนะครับท่านผู้ชม
เต่านะครับเนาะ
หนุ่มอาร์ม พ่อทองแล
หางประทัด หางประทัด
มาเขียนเอากระดาษมาให้เบิ่งอ่ะ 797 เป็นกระดาษอ่ะนะ
อ๋อ
อ๋อ
เข้ามาเต็มๆ เลยนะครับผมท่านผู้ชม
เอาพ่อทองหล่อ เอาพ่อทองแล ครับ คือแต่งตัวหล่อแท้
อ้าว สวัสดีครับพ่อทองแล
สวัสดีครับ
รูปหล่อ โอ้
ซื้อเป็นหยัง
นุ่งเสื้อใหม่เด้อ
เป็นหยัง
อันนี้
ใส่เสื้อลาย
อันนี้สิบอกกับ ฮะ มือนุก อันที่ อันแม่นท่านผู้ชมบ่ ออกมาไหม
วางเลย
เดี๋ยวนี้ไหม ก็สิขอบคุณเพิ่นตัวเนาะ
อ๋อ
เอฟซีเพิ่นฝากเสื้อมา ขอบคุณ
เออ เสื้อ เพิ่นฝากมาให้พ่อนาถพร้อม
ครับ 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 นี่ ตอนที่นี่ ตัวนี้หนุ่มอาร์มเอามาให้พ่อทองแลใส่เลย พอตัวเดียวโคโล เพิ่นว่าพ่อทองแลใส่นี่ ยกก้อยแถมโป้
ครับผม
แกเฮา ขอเพิ่นตัว
รูปหล่อค่ะ
ว่า
เอาอิหยังใส่เกิบบ่น่ะ
ลักษณะแล้วนี่ อาต่อย ถ่ายคลิปแล้วนะ ได้ยินว่าสิเบิ่งหมอลำ
ไปต่อ
นัดเพิ่นนัดผู้สาวไว้บ่
<coughs>
ฮะ
หากไปปวดหนังมาไผเนาะสิแก้ซอย
แก้กางเกง
ลูกน้องก็บ่ได้เอามานำ
มันแก้ยากแม่นบ่นี่
ยากตัว
ไป เอ้า
อยู่ดีมีแฮงบ่ปวดดอกคือ
เออ
เวลาทำงานเนาะครับเนาะ
กับศาลปู่พญาเต่านะครับผมนะ เอ้า
เอ้า
เลขธูปเพิ่นมาจุดนี่
เฮ้ย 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 อาม เอียงรถอาม
ระวัง ระวัง
มีงาไม้
ไม้มันโดนดูเดี๋ยว
เอาผู้ใดเคยจุดเลขธูป
มันจุดเลขธูปนี่ครับผม
เอ้า
งาไม้ของบ่เบิ่งกันน่ะ
ใครมาขอโชคลาภกับปู่พญาเต่า จุดธูป
511
511
511 หรือ 611 นี่แหละ
เออ คือมาจุดไว้จังซี่
นะครับ จากปู่พญาเต่านะครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาใจเนาะ
แม่นค่ะ
ปังแน่นอนครับผมนะครับ
หางประทัดนี่ 349
เอาแล้วเขาเด้อครับเด้อ
นี่ หางที่มาจุด
ตามที่จำได้
เนาะค่ะเนาะ นี่
ตามที่เบิ่งอยู่คลิปนี่
กะ
349
เก้า เก้ามันอยู่กับเจ็ดเด้
เออ เก้ากับเจ็ดอยู่นำกัน
มันอยู่นำกัน แต่มันออก 79 เขาเนี่ยปู่พญาเต่า
อยู่แถว อยู่แถวเดียวกันเลย
เออ
โค้งสุดท้ายนี่เนาะค่ะ มาจุดประทัดเข้าค่ะ 7997
หางประทัดที่ป้าต้อยซองอยู่เข้าสองงวด
อันนี้ก็เข้าได้นี่
เข้าไปแล้วเนาะ
เออ อันนี้
เลขหางประทัด 9792 นี่ก็เข้า
เข้าคือกัน
นะครับ
ก็ถึงบอกว่าเพิ่นควายเนี่ย อันนั้นก็เข้านั่น นั่นที่ว่าพ่อทองแลว่า
นี่หางประทัดล่าสุดท่านผู้ชม
อันนี้ 919 หางประทัดเก่า
เก้ากับเจ็ดตัวเดียวกัน
อ๋อ
เลขมันออก 79 นะครับ นี่ 7 กับ 9 อยู่ที่กันครับท่านผู้ชม เห็นไหม
ผู้ใดมาจุด
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่เนาะค่ะ เลขธูปผู้ใดมาจุด
โอ้ 9 กับ 7 ตรงกันเลยเนาะ
เป๊ะเลยอาวิน
แต่ว่าที่แน่ๆคือเลขธูปอ่ะ
เลขธูป
เลขธูป
379
379 เข้าเต็มๆเลยเลขธูปปู่พญาเต่า
กับเลขธูปนะคะ
เข้าเต็มๆเลย 79
นี่เป็นเลขบ่เทียน
511 หรือ
เทียนเริ่มมาเลย
611 นะคะท่านผู้ชม
เทียนไง
มีคนมาขอเลขนำปู่พญาเต่านะครับ แต่ว่าเพิ่นมาจุดธูปไว้อยู่นี่
เทียนเนี่ยคือกระจาย
เทียนไงเบิด
เป็น
ก็แต่ว่าก็เบิ่งรอย
511 หรือ 611 นะครับ
เพิ่นเอิ้นหยัง
นั่นเลย 51
ที่เบิ่งตามน้ำตาเทียนก็ได้เด้อ เพิ่นเป็นได้เบิดเด้
เป็นไปได้อีหยังก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ข่อยถอยมาข่อยตื่นตัวนี้ ว่าทำตื่น ตื่นอีหลี
ตื่นหยัง ตื่นอีหลีตื่นยาใหม่
นี่ เพิ่นบ่ถือนี่ข่อยแหม เจ้าของก็บอก
ตื่นอีหลี
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอาอีหลีเป็นลูกผู้ใด
อาวิน
อีหลีก็เป็นลูกตื่น
อาวิน
อ๋อ ฮะ
ถ่ายทางคุณมากันนะ ถ่ายออกมานำกันกันนะว่ามีหยังบ่ หลังนี่เด้อ
เบิ่ง
ยังมา ยังมา ยังมา
เบิ่งครับ มีหยัง
พ่อทองแล
ครับ
มาเบิ่งในกล้องดู จะตาดีจะตีเลขเป็น
ไหนล่ะ
ไม่มีอะไร
น้ำตา
บ่มีหยังเลยอ่ะ
เออ แม่นนี่จะเบิ่งดูนั่นเป็นตัวใดนี่
โอ้ น้ำตา
อันนี้ตัวนี้เลขหยัง เลข 5 บ่
547
โอ้ย ห้าต้น คือมันแปดเนาะ โอ้ย คุณ อ้าว เรื่องน้ำตาเทียนเบิ่งเด้อ เพราะว่าคันลงเปงสิ เออ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
นั่นเด้ 51 เหมือนกัน
ดวงแต่ละคน
โอ้ เลขน้ำตาเทียน
บ่คือกันแม่น
511 นี่
เอาสิ
พี่เหนือพี่ไหม
นั่นเด้
อ๋อ เดี๋ยวอีกทางนั้นก็แม่น
511 ตัวนี้
นี่เลข 5 ได้นี่
นั่นแหละ 11 พ่อ
โอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งทางน้อง
511 เห็นไหม
น้ำตาเทียน
เอาตัวดีๆ ดิ นั่น 511 เห็นปะ บางครั้งนี่นะ เอาวินก็เห็น
511
ถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเข้านะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
เบิ่งเด้อ
ตรงนั้นเป็น 511 นะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ 511
ไป เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่าเพิ่นก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
กับปู่พญาเต่าเนาะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทั้งสามช่องเลยนะครับ
มารายงานตัว
คนเดิม
มาเป็นหมู่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ของคนมีเซนส์นะคะ
ครับผม วันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ
ค่ะ
คืองวดที่แล้ว เลขธูปได้มา 39
ถูกต้อง
เลขที่เราจุด 7 กับ 9 อยู่ตรงกัน
มี 349 แล้วก็ข้างล่าง 27
ซึ่ง 7 กับ 9 อยู่ตรงกัน
ถูก
ออก 79 แล้วก็เบ้าเขียนเอากระดาษที่ว่าไอ้คนยังแสบเตียวแสบเตียว
นี่ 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 อยู่ข้างล่างนี่
เออ เอาวิน นั่นเอง เอาอยู่หัน อ๋อ อ๋อ นี่ เห็นเลยมั้งหัน นี่เด้ ตัวแสบเตียวแสบเตียวดีเด้ นี่เด้ 797
หวายว่าที่
เออ เออ
ยังถ่ายให้เบิ่งอยู่
เออ มื้อนั้นที่ว่าปู่พญาเต่าเพิ่นขยับ เพิ่นมาทางพี้แหม เลขเซียมซี 792 วันนี้กระดาษตัวนี้ก็อยู่หั่น
เออ เดี๋ยวมา
แสดงว่าเพิ่นสิซื้อมาหาเลขหางประทัด
แม่น
กับกระดาษแผ่นนี้
แม่น
ถูกต้อง อันที่ว่าเพิ่นหันเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาออกมาทุกงวดหรอกแหม เลขหางประทัดนี่
79 เข้าเต็มๆ เลย โอ้โห
เข้าทุกงวดเลย ไปเรื่อยๆ นี่
เอ้า เออ ไอ้เลขธูปเขามาจุดบ่
เออ
511 บ่
แม่น
เลขเทียน
511
เอ้า เลขน้ำตาเทียนบ่อยู่หั่นบ่
ตาเทียน 511
เว้ย แบบนี้
ถ้ายังขึ้นมา งวดนี้ปังแน่นอนนะว่า ปังแน่นอน เพิ่นสิให้ต่อ แต่ว่าก็ท่านผู้ชม ฟังเพลงเนาะ เพราะว่าฟังเพลงนี้
บ่มีลมอะ
ลมเงียบสงัดเลยท่านผู้ชม ได้ยินเสียงหยัง
เสียงจิ้งหรีด
จิ้งหรีดฮ้อง เออ
ที่บ่ได้เป็นสิบ่
แม่น
ที่ว่าเขาไปไต่จิ้งหรีด เขาไปไหน เขามาหาตาบ่ดีดอก เขาต้องแลไปไต่นำเขาบ่ได้ดอก
เด็ด
ไต่จิ้งหรีดนะครับ
ไต่จิ้งหรีด คือเลือกงาไม้ งาที่เฮา
นี่คือปัญหา ระวังแต่งาไม้นะวิน มันมีงาแห้ง มัน
คือมันโลกขึ้นนี่
นะครับ มาขอปู่ก็คือเช็คเซียมซีกับถูกนะครับ เขาเคยมาขอนะวินเนาะ
แม่น
บ่ต้องเห็นหยังก็บ่ต้องทักท้วงเขา
ตัวเลขอยู่รถหนุ่มอามนี่
เออ
เข้าดีเนาะ
ตลอดเลย
งวดที่มา
17 19 ถือว่าเข้าได้ 79
งวดที่มาก็ระวัง
เพราะว่ารถคันใดไปดูๆ นั่นออกทุกเทื่อเลยเนาะ
ก็คือจั่งไปปู่ขุนหาญเห็นบ่ แค่ตอนขี่รถคันเวฟไป
เออ
ทะเบียน 297 อะ
ผมก็
79 หนุ่มอามก็บอก
บ่เคยขี่รถเทื่อ
มาคุณผู้ชม มาบอกกล่าวกับศาลปู่พญาเต่าด้วยกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาขอโชคขอลาภกันงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มา อาวินบอกกล่าว
สาธุ
สาธุ
นะโม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่พญาเต่า ผู้ยิ่งใหญ่ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม ป้ามีเส้น เดินทางมาหาปู่อีกแล้ว มาสักการะกราบไหว้ และของเซ่นไหว้ปู่ ซึ่งงวดที่แล้วปู่ก็ให้โชคให้ลาภ เข้าเลขธูปสองโต คือเลขธูป 379 พร้อมด้วยหางประทัดที่มาจุดถวายโค้งสุดท้าย มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจเป็นแน่วแน่ เพื่อว่าสิมาขอโชคลาภเป็นแนวทางให้เอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีปู่เต่า ขอให้ปู่เต่าโปรดเมตตาสงสารให้โชคลาภสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 ให้ได้สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ งวดบ่หันได้สองโตแล้ว งวดนี้ขอสามโตตรงๆ เด้อปู่เอ้ย ขอให้ปู่ให้ได้สามโต ให้ลูกให้หลาน เพื่อสิได้มีเงินมีทุนและทรัพย์ในการมาสร้างต่อเติมหอ หรือว่าศาลปู่นี่ให้ใหญ่ แล้วก็ได้เทปูนเพื่อว่ากันฝนกันแดดกันลมในหน้าฝน มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอส่ำนี้ละปู่ ขอให้ปู่เมตตาสงสารเด้อปู่เด้อ สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วมันคือจั่งสิงตามาให้พ่อทองแล
ฮะ สิงตา
แม่น หรือเบิ่งปู่ไหม พ่อทองแลเป็นนี่จะคือเป็นตาฝาดเนาะ
แต่ว่าเลขหางประทัด
เออ ต้นมงยาเงียบผม
เฮ้ย
อิหยังพ่อทองแล อิหยัง
ไม่เท่า
บ่มีหยังมาเอา พอ
อิหยังเนาะ
คือมันอาจจะเป็นโล่งๆ หรอก มันมีหยัง มา เขย่าเซียมซีนะครับ อ่ะ
สาธุ
เอาไม้พ่อก่อน นี่วนไป พ่อกำลังสิมาหยิบได้บ่
ให้แล้วเนี่ย ก็บ่มีไผสิเห็น
เออ บ่มีผู้สน
อ่ะ โอ้ย ตรงๆ ปังๆ เด้อ ลูกหลานสิเขย่าเซียมซี มีเอาปังๆ เด้อปู่เด้อ 16 มีนาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี้ สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ
ขอแปดก็ได้
โอ้ย โอ้ย
ยกมือขอแปดก็ได้เด้อ พอนำมาที่นี่ พอต้องเลี้ยวบ่ได้เลี้ยวบ่ได้บ่
เอาเลี้ยวมาทาง พอต้องเลยอีหลีเลย
พ่อ เขย่าเซียมซีหันหน้ามาทางไป
เออ เพราะว่านี่เลี้ยวเบิ่งอามเด่น
หมายความว่าไงนี่
เลขเซียมซีแน่นอน
แม่น เขย่าเลย
เพราะว่าเพิ่นหันแต่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
หันไปหม่องประทัดกับหม่องนี้
แม่น เขา
79
เขา 79
ไม่เรียกเท่าไหร่บาทเฮา
ยังไม่หล่น
อ้าว
อ่ะ ปังแน่นอน เซียมซีปังแน่นอน
เอาลองกันนะ
หมายแรกครับผม ลงมาแล้วครับ
ออกมาแล้วค่ะ
เข้ามาบ่เนาะ
เป็นโหงบ่น้อยนะ
หมายเลข 9
นั่น
หมายเลข 9 ครับ
9 สิ
9
บ่ต้องเลย เก้ามาบ่ เก้ามาบ่เนาะพุ่นน่ะ บ่ทันเห็นอีหยังเลย มาอีหลี
เก้าอีหลี เอาปู่เต่า ปู่พญาเต่ากับเก้าเนาะ
แม่น คันเก้านี่สบาย
เอาต้นไม้สองเลย
ไม้
สองไม้พร้อมกัน
สองก่อนนะ ก็สองไม้นั่นละวะ เอาตัวไหนลงก่อนลงหลังก็รวมกันเอา
เอ้า อาวิน 990
990 ครับ
990
หรือ
งามนะ
660 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
เลขงาม
อ่าน
นี่ล่ะ
เลขนี้งามมากเลย
แท้ของจักบ่
990
990
ท่านผู้ชมเลขสวยมากนะครับ 990
เลขหางประทัดตัวนี้มี 90 นี่นะอาม
นี่เด็ก
ที่เป็นนี่มา
79
บ่ ที่ปู่พญาเต่าเพิ่นขยับหันหน้ามาทางนี้
โอ้ย ท้องแล้ว
เอาสิ
เออ
เพิ่นหันหน้ามาทางนี้ปะ
แม่น
ให้เบิ่งเลขประทัดตัวนี้บ่
ถูกต้อง
ตัวนี้มาเลย เพิ่นหันหน้ามาทางนี้ หันประทัดมาทางนี้
แม่น
คือเลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชมจะมา 990
990
อย่าลืมนะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
ถูกต้อง
โอ้โห เลขนี้บ่ได้ยินโดนเลยเลขตัวนี้
แม่น
ยังกระแลก อะไรกระแลก
บ่มีหยัง แต่ว่าที่แน่ๆ มีหนูเด้อ
990 คันแม่นเก้ามาติ ไปบ่รอดปู่พญาเต่า
ปู่พระนามเก้าอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องแล้ว ห้อยสลายเรื่อง มีเก้าติดทุกอันเด้อนี่
อันนั้นก็ 919
แม่น
โอ้ แต่ว่าพ่อทองแล งวดที่แล้วเนี่ย ที่เพิ่นขยับหันหน้ามาทางพี้ เฮาได้เว้ากันอยู่เด้เนาะว่าเพิ่นหันหน้ามาที่เพิ่นต้องสื่อหยังสักอย่าง
พยายามหนีๆ เด้อ มันต้องมีหยังบางอย่างเลย แล้วก็หนึ่งเพิ่นขยับนี่แล้วก็บ่ลงนี่มันมีหยังบางอย่าง
เออ
นี่เด้อ วิน โอ้ย ฮู้สึกได้เลย เดี๋ยวนี้นี่สั่นเหมือนจังโตเลย
แสดงว่าคันเพิ่นหันหน้าไปทางไหนก็แสดงว่านั่นล่ะ
แสดงว่าเพิ่นสื่อบอกว่าเลขต้องอยู่ทางนั้น
ถูกต้อง อันนี้เขาคิดไปดอก
นะครับท่านผู้ชม
บ่แน่อีหยัง
ฮะ อีหยังอะต่อยกะแลก
บ่รู้เสียงหนู
อีหยังคือเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งทางนั้นบ่เห็นอีหยังติ
บ่มีหยังเลยล่ะ
มันก็วินแล้ว
เอ้า
ก็เอาไฟฉายแยงเลาะ
จังพากันย่างอ้อมเบิ่งอย่างดี
เออ
บ่ มันมีหนู หนูมากินข้าวอะ
เออ แต่มีหนูมีอยู่
แม่น หนู
ถ้าหนูมี
หนูมากินข้าว
ตัวตอนต้องบ่ได้ส่องเบิ่งไอ้ขนาดนั้นเด้
เนี่ยของผู้ขานะครับเด้อ ปู่พญาเต่า ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ขา ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมบ่ได้มาลบหลู่ลบ
แต่ว่า
มาขอโชคขอลาภ
นะครับท่านผู้ชม เลขตัวนั้นเบิ่งแล้วก็เบิ่งไป คือจบ แต่ว่าเพิ่นหันมาทางพี้ ขอเบิ่งเลขประทัดตัวนี้พอ
ครับผม
แม่นๆ
508 92
กับ 92
โอ้ย
นะครับ
เอามีเก้ามีศูนย์นำตัว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม้เท้าล้มบ่
เอ้า
ปังแท้เลย
กำลังสิเว้าว่า อันพ่อทองแลขอมีเก้ามีแปด ขอมาหาตัวนี้ คือหานี่คือเป็นจังซี่ มาวิน
ไม้เท้ามาเบิ่งนี่พ่อ
ไม้เท้าล้ม
โอ้ย ไปเห็นเป็นเลขตัวนี้ เห็นเป็นเลขบ่อาบ ไม้เท้ามีเลขบ่
เออ อีเวอร์
อีเวอร์จะได้บ่เป็นเลย
เห็นบ่ นี่บ่ นัมเบอร์
มีแต่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก
นัมเบอร์ถ้วย
เอาวิน เลขบ่ย่างชัดเลย
ตัวใดล่ะ
ถ่ายช่องนี้มันมีหลายตัว ตัวแต่ช่องธรรมดานี่
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะติงที่ว่าพ่อทองแลตื่นที่แรกอะ
ใส่เบิ่ง เบิ่งเลขนี่
เบิ่งเด้อ
ถ้วย
ห้า
ก็ผ่านอะไรมันสี่ว่านี่เขา
450
เออ 450
แต่มันก็บ่รู้มันก็เป็นหลายหม่อง เอาสี่ข้อยก็แค่ช่วงให้เจ้าเบิ่งซื่อ บ่ต้องไปเบิ่งหยังก็หลายพอเนาะ เอาส่ำนี้พอ เดี๋ยวมันสิหลายโต เดี๋ยวหมู่เจ้าสิว่าข้อยว่าช่องเลขหลายหลายโตบ่เอานะครับท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ
ด้วย เบิ่งบ่
แสดงว่าเอาที่แน่ๆ คือเลขหางประทัดตัวนั้นล่ะไป เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวนะ ตกใจหมด
โอ้ย ตีหัวเจ้าของ
เออ มันจับสิหูดมันนี่นะ มันหูด
เออ นี่มันเพิ่นให้นับอันนี้
บ่
นี่มีจักข้อนี่
บ่ ที่ว่าสิจับมันหลุดมาเบิ่งนะ มันหมื่น มันหมื่น หมื่น โอ้ย เก็บโตฟรีเลย
ครับเว้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เลขธูปใหม่ไว้ไป
แปดเก้า
นี่ตัวมันมี
10 11 12 13
มี 57
14 15 16 17 18 ข้อ
18 ข้อ
18 ข้อ
นี่ ฝากบ่บัดที่นี่
เอาตรงกับเลขรถตุ้มอามไปเลย มี 81
โอ้ 8 ข้อ
817
18 ข้อนี่บ่แม่นข้อขาไก่ที่ว่าต้มยาข้าวปุ้นบ่แม่นเด้
นี่ฮะ
บ่แม่น
เออ
ฮะ ที่ข้อคำตอบบ่
เพิ่นเว้าเรื่องนี้แสดงว่าหิวแล้ว
เออ อ่ะ ถือว่าเห็นเลขก็คือ 450 ได้นี่เนาะ กับ 18 ข้อ
450
ตรงก้นถ้วยนี่เห็นเป็น 57 นะครับท่านผู้ชม 57
57 นี่เอาตรงเด้อ มันก็ยังเป็นเลขหัวหน้าเด้ บัดทีนี้
ที่ถ้วยหล่นลงมา
มึงก็ยังเป็น 511 ที่มันบอก 751 มันยังบ่เข้าเด้ งวดนี้บ่แน่เด้ ของแบบนี้บ่แน่บ่นอน
แม่น
แม่น แม่น
นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเอากล้องมาดูเลขธูป แล้วก็ขออนุญาตกลับไปเนาะ อาวินเนาะ
แม่น ไป
เดี๋ยวไม่ได้รบกวนปู่โดนนะครับท่านผู้ชม ไป โอเคครับ ตามนั้นอาวินนะครับ
สาธุ ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
ปู่พญาเต่าเพิ่นหันหน้ามาทางหางประทัด
ท่านผู้ชม งวดที่แล้วปู่พญาเต่าขยับแล้วก็หันหน้ามาทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ขยับหันหน้ามาทางด้านนี้ แล้วก็เลขหางประทัดตัวนี้นะครับท่านผู้ชม 79205 นี้นะครับ แล้วก็มีกระดาษที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เหน็บอยู่ตรงนี้ ที่เป็นเลข 979 นะครับ
ให้ดูรอยปู่ตรงนี้เลย
ใช้ใบบ่หันแผ่นกระดาษ
นั่นอยู่ในถ้วย
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ถ้าเห็นเป็นเลขคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชม นะครับ
ปู่ขยับให้คล้ายๆกับสื่ออยากให้ไปดูเลขตัวนี้นะครับ ที่อยู่ต้นไม้
เลขกันดีได้มา 990 นะครับ
979
เลขธูปกับปู่พญาเต่า
919 นะครับ
เลขธูปใหม่
เห็นไหมครับ
หรือ 019 บ่ครับนี่
เลขธูปกับปู่พญาเต่าของงวดวันที่
นี่นะครับ
16 มีนา
ตรงนี้คล้ายๆเป็นเลขนะครับท่านผู้ชม
ออก 79 เลยครับท่านผู้ชม โอ้ย บอกมาแล้วขนคิงลุกครับ เดี๋ยวงวดนี้ปู่ขยับอีกนะครับ
โอเคครับ
ปู่ขยับแล้วก็มาขยับมาด้านนี้นะครับ เลขหางประทัดเก่าตัวนี้นะครับ
532 นะคะ สำหรับ
50892
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยงกันนะคะ
เอานะครับ
ขนลุกเลยอาวิน
โอ้ โชคดีปังๆ นะครับท่านผู้ชมเอ้ย
อ๋อ นี่บ่ ที่ปู่หันมาทางพี่บ่
แม่นอาม งวดที่แล้วเพิ่นหันไปทางนั้นเข้าเลย เลข 79
งามเลยนี่
หางประทัดเก่า
08 กับ 92 ครับ อันนี้คือปู่หันมาทางนี้ครับ ปู่หันมาทางนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ปังแน่นอน
แม่น
นี่นะคะท่านผู้ชม
ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
เลขหางประทัดนะคะ 50892 นะคะ
เลขธูป
แล้วตรงนี้ท่านผู้ชม
532 นะครับ 532
532 สิ
ถูกต้องครับ
งามตัวนี้
แม่นครับ พ่อทองแล
เอาให้ดู 797 ท่านผู้ชม เข้านะครับ เลขเพิ่นเข้านะครับท่านผู้ชม
อ่ะ โชคดี ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ ครับ
เอาวิน
การขอโชคปู่พญาเต่า
เพราะว่าหมาได้ยินเสียงหมาหอนแล้ว
เออ
อีหลี
เอ้ย ขนคิงลุกอ่ะ
แล้วเราว่าเห็นไหม
แม่นๆ ได้ยินอีหลี
แล้วหมาเห็น
ท่านผู้ชม นั่นมาหมาหอน
เตือนเฮาเด้อ
532 หรือ 632 ครับท่านผู้ชมเด้อ ขอโชคดีมีรวยครับผมครับ เลขธูปปู่พญาเต่าครับ เลขเซียมซีให้มา 990
ครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่พญาเต่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ลาท่านผู้ชมทางบ้านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขอให้ FC ทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวย ปังๆ กันสู่ทุกคนเด้อครับ เดินทางไกลๆ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ แล้วก็ช่องน้องใหม่ต๊อกแท็ก Channel ด้วยนะครับ
ทุกๆ ท่านโชคดี เดินทางไกลๆ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ร่ำรวยปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม